สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุขผลทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าครับอยู่ที่อำเภอหล่มสักเช่นเก่าเช่นเคยครับสามมือติดนะครับ มาอยู่นี่ครับผมมานะครับ กับร้านคอนเสิร์ต คืนนี้ค่ำคืนนี้วันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับกับ โตเกียวมิวสิคครับผมนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับอำเภอหล่มสัก ทำการแสดงที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับตรงข้าม สวนสาธารณะหนองแค นะครับติดถนน ไปมาสะดวกครับผมเนี่ยผู้ทีมงานจัดการจัดงานเพิ่นมานอนผีนอนเฝ้าผีประดับพงประดับไฟอลังการงานสร้างเออแม่ค้าแม่ขายพุ่นนะหลอกเต็มครับผม เออ ไปมาเที่ยวมีหมองอาหารการกิน หลายหลากชนิดเออเครื่องดื่มเยอะแยะมากมาย นะครับตอนนี้ทีมงานเฮาก็ตื่นเช้าๆได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อยครับผมตื่นขึ้นมากับพากันจั่วจาดฟาดบ่ำครับฟาดบึ้มฟาดบ่ำเฮ็ดตั้งเวทอกเวทีครับเพราะว่าถ้า ไอ้สถานที่ตรงนี้ครับพ่อ สายจะหาเที่ยงหาบ่ายมากอากาศจะร้อนครับตอนนั้นคือก็สีเย็นเนี่ยจักหน่อยเนี่ยครับนี่ครับเป็นอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ทำให้ทีมงานเฮานะครับ ไม่สบายนะครับ พรุ่งนี้ก็คงสิเดินทางกลับบ้านครับผมเพราะว่าพักผ่อนสามมื้อผมจะสิไป ชัยวานเนาะครับเนาะอำเภอไชยวานจังหวัด อุดรธานีครับนี่พวกนะทีมงานรับขึ้น ชั้นสี่สนาเวทีเรามีความสูงแค่ห้าชั้นเท่านั้นนะครับโอ้ก็โอเคครับ เวทีสี่ขานั่งร้าน ฤดูกาลหน้าสิเป็นแบบไรรูปแบบไรกะผู้นั้นรอฟังจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อเพิ่นสิเฮ็ดจังไดก็แล้วแต่เพิ่นน่ะเฮ็ดมาเฮาก็จัดให้ไป อืม พวกน่ะทีมงานเฮาตื่นแต่เช้านะครับฝ้าวเฮ็ดได้คันว่ามื้อใดสิได้เมื่อบ้านนี่ฝ้าวได้ครับพุ่นน่ะ เก็บของนี่ไว้ ทีมไฟทีมจอทีมฉากนี่สิเก็บทันบ่ทีมงานเวทีเครื่องเสียงนี่จวดอยู่เลย เมื่อเมื่อบ้านนี่ฝ้าว เป็นไผบ่ไหนก็ลุกขึ้นมาเก็บได้เลยเออมันเป็นจังซั่นเด้เออมันมาหลายมื้อมาตั้งแต่ปีสี่เพราะนั้นกลับบ้านอยู่เพราะนั้นกลับอุบลอยู่ครับ เมื่อพลาสิได้เวลา กลับบ้านครับผมพุ่นเออเนี่ย ตอนนี้ยังยามเช้าอยู่นะครับตั้งเวทีพุ่นน่ะใกล้สิเสร็จสมบูรณ์แล้ว ตั้งเวทีแล้วต้องตู้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับรอแต่ทีมไฟทีมฉากทีมจอ ทีม ไฟไฟเออเพิ่นสิมาติดตั้งระบบเพิ่นเองครับผมตอนทีมงานเฮาก็เฮ็ดแต่ตู้ระบบเครื่องเสียงระบบเวทีเท่านั้นนะครับ เวลาซอยกันคนละไม้คนละมือ ฝ้าวเฮ็ดฝ้าวเดียวฝ้าวนอนพักผ่อนมื้อแลงก็ฝ้าวเก็บกลับบ้านเท่านั้นตัว ตัว ศาสนาบ่มี ครับ ชาตินี้สวดอย่างเดียวว่าซั่นเออ เนาะซอยกันคนละไม้คนละมือเออ เออเฮ็ดงานก็ซอยกันสามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวปั่นหนึ่งใบยาสิเพศจากมานขึ้นน้ำถือข้าวเหนียว จวดจวดจวดพี่น้องจวด ฟ้าฟ้านะครับผมกับเฮ็ดซอยเขากันนะครับจะขออนุญาต ถ่ายคลิปให้กับ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้าน ฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี สายยันซาว เอฟ ซี สันซาวชาแนลครับผมเออ คนติดตามตอนนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าคนแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมเออที่ติดตามสันซาวครับผม อ่าจะเป็นช่องน้อยๆครับช่องมอใหญ่ครับช่องน้อยๆครับผมเออพอได้ ถ่ายคลิปถ่ายลง ความเคลื่อนไหวของเวทีเครื่องเสียงของสายซาวความเคลื่อนไหวของ คนบ้านฟินแลนด์นะครับว่าสิลงสายหม่องไหนเออเดี๋ยว แจ้งให้เบิ่งก่อน ครับผมสถานที่เป็นยังไง ไปหอดก่อนนี่แหละทีมงานเขาก็ไปหอดก่อนเออ ไปจะไปรัดค่าเอานะครับเชิญเชิญเชิญจวดจวดจวด ปวดปวดข้างบนเขาเฝ้าแล้วปวดปูแป้นเฝ้าเดียวเดียวได้ล่ะแล้วนะฝน โค้งหลังก็สิแล้วนะโค้งคางก็สิแล้วนะเด้แต่มันก็ลงตู้ได้บาทนี่ครับผม ลงตู้ระบบตู้ระบบเครื่องเสียง ระบบเครื่องเสียงเราจะชุดใหม่หรือชุดเก่านั่นก็รอติดตามชมเลยครับเด้อฤดูกาลหน้าไปเต็มรูปแบบกับผู้ใหญ่บ้าน ฟินแลนด์โตเกียวมิวสิคครับผมเวทีจะขนาดใดขนาดยาวขนาดกว้างกว่านี้หรือจังไดก็คอยติดตามชมไปเรื่อยๆครับผมแต่ช่วงนี้ฤดูกาลนี้เอาแบบนี้ไปก่อน เพราะซ้ำนี่ก็โอเคเลยครับเพราะว่า น้ำสิงก็ประมาณนี้นะครับเนาะเออ คน คูณเป็นหาสั้นก็โอเคแล้วครับผม เวทีใหญ่หลายขันคนเด่นสื่อหน่อยนี่มันสิเป็นโดงเดงเลยครับผม คนนี่ครับ เจฟอนคนโกสุริโยบันท่านี่ครับเพิ่น ตั้งสั้นล่อ เออคุณ พวกลังกับขวดจาดฟาดบั่มไอ้แบ่งกันเป็นคนหน้าที่เออ ตั้งขางสามคนสองฝั่งก็เป็นหกคนข้างบนสามคนเป็นเก้าข้างหลังอีกสามเป็นสิบสองคนพอดีครับ สิบสองคนพอดีครับทำงาน ที่ได้ทำอยู่สิบสองท่านก็พอดีเลยครับเออ ตอนตั้งก็เร็วอยู่ครับตอนตอนเก็บมันก็สาเนี่ยธรรมดาเพราะว่าเพิ่นก็ต้องรอทีมฉากรอทีมไฟ รอทีมจอเอาออกจากเวทีจังสิเก็บของได้ เออ ไปไปกันกันเรื่อยๆแล้วก็ไปกันรู้ๆก็สิแมทกันเออโอเคส่งตัว ครับเนาะ นี่นะครับ ชีวิตคนบอยหัวใจดวงน้อยให้บ้างยามเห็น ตากแดดตากฝนหน้าดำ นี่นะครับ นี่นะเขาแต่งเพลงให้คนไหวนะครับ แบกเด็กแบกตู้นี่ครับชีวิตคนไหวเฮา แดดนะเวทีกับสิมัด ตั้งตู้ตั้ง เครื่องเสียงเลย จวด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 เจ้าเจ้า ฟ้าเฮ็ดฟ้าแดดฟ้านอนพักผ่อนเออ มาแรงกับเก็บของเดินทาง สู่กับอุบลราชธานี อำเภอพิบูลมังสาหารเออ จะไปพักผ่อน พักผ่อนพักรถพักล่าเตรียมผมละพอกันอีกสามงานรวดเด้แต่ว่าห่างกันแน่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามแล้วกับวันที่หนึ่งมีนาคมพุ่นละครับครับสำหรับโตเกียวมิวสิคครับอ่าอันนี้นางเศร้าเมื่อยพร้อมน้ำรอคนมายืนคนมายืนเนี่ยพุ่น ไปซื้อของอยู่ร้านค้าพุ่นเออแล้วก็มาแล้ว ชมหน้างานนะครับคอนเสิร์ต คืนนี้ครับผู้สถานที่กว้างขวางครับห้องน้ำมองได้สะดวกสบายไฟฟ้ามีใส่ร้านค้าร้านขายเต็มพุ่นน่ะก็กำลังขนมาอยู่ เอาจังไดก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ ที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลในเด้อครับเด้อ ฮักน้อยๆแต่ฮักนานๆครับอ้าวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ